พระคงเป็นพระตระกูลลำพูนที่มีความเก่าแก่ และเป็นพระยอดนิยมแห่งล้านนา ตามตำนานนะฮะกล่าวว่าสร้างโดยฤาษีวาสุเทพ เช่นเดียวกับการสร้างพระรอด ซึ่งจะมีอายุราว 1,300 ปีมาแล้ว ลักษณะและศิลปะเป็นแบบช่างหลวงหาริปุญชัย เป็นพระเนื้อดินที่มีปรากฏได้เห็นเม็ดแร่ เนื้อจะแข็งแกร่งมากเลยนะครับ และมีธาตุกายสิทธิ์สามารถที่จะทำปฏิกิริยากับแม่เหล็กได้ ซึ่งพระคงนะฮะเป็นพระที่พบในวัดคงฤาษีเป็นวัดแรก จึงขนานชื่อว่าเป็นพระสกุลลำพูนที่มีชื่อว่าพระคงนั่นเอง พุทธลักษณะเป็นพระประธานนั่งประทับ แสดงปางมาวิชัย ขัดสมาธิเพชร อยู่บนฐาน ซึ่งประกอบด้วยลูกบัวจำนวน 18 จุดนะฮะ บน 9 ล่าง 9 มีใบโพธิ์ทั้งหมด 20 ใบ และมีก้านผิวสวย องค์พระจะมีแร่ดอกมะขาม องค์พระจะมีสีอ่อนบ้าง เข้มบ้างนะฮะ เช่น สีดอกพิกุล สีขาว สีเขียว หรือว่าสีเป็นแบบหม้อดินเผาใหม่ๆนะครับ สำหรับพุทธคุณนะฮะกล่าวกันว่าเป็นชื่อเสียงเดียวกันเลยว่า ปรากฏพุทธคุณเป็นเลิศด้านการป้องกันพยันตราย นานับประการ รวมทั้งเสน่ห์เมตตามหานิยม เช่นเดียวกับพระรอดนั่นเองนะครับ ด้านหลังก็จะมีให้เห็นเป็นรอยนิ้วมือนะฮะมีความสวยงาม เป็นธรรมชาตินะฮะดูแล้วเป็นพระที่ค่อนข้างจะสวยงามและ